Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio. และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ ก็ฉันนั้นถือพรหมจรรย์
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้ พูดถึงดีเจอารมณ์ดี ชอบสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้คนรอบตัวเสมอ นั่นคือดีเจนุ้ยหรือชื่อสกุลจริงคือ ธนวัฒน์ประสิทธิสมพร ดีเจพิธีกร นักแสดง และอีกหลายบทบาทที่น่าสนใจค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนเพลง K-POP อาจจะอิจฉาดีเจนุ้ยกันเป็นพิเศษ เพราะดีเจนุ้ยมักได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแฟนมิทติ้งศิลปินเกาหลีใต้มากหน้าหลายตาในช่วงก่อน ซึ่งส่วนมากจะเป็นศิลปินชายชื่อดัง แวะเวียนกันมาสร้างสีสันให้แฟนคลับในประเทศไทยอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดแจ็คสัน GOT7 ได้เซอร์ไพรส์ร่วมไลฟ์วิดีโอใน Instagram กับดีเจนุ้ยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ จนเรื่องนี้ติดเทรนด์ Twitter ไปอย่างรวดเร็ว และนอกจากหนุ่มเกาหลีแล้ว ดาราหนุ่มๆไทยเราดีเจนุ้ยเราก็ได้ร่วมงานกับหลายๆคนจนน่าอิจฉาเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงประมาณ 2 เดือนก่อนดีเจนุ้ยได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง ชื่อเพลงพรหมจรรย์ featuring กับครูเต้ย เป็นเพลงแนวสนุกท่อนฮุกกลิ่นอายอินเดียนิดๆ ที่ถือว่าเป็นเพลงเต้นได้สนุกเลยล่ะค่ะ แต่น่าเสียดายที่เพลงนี้ได้ปล่อยออกมาในช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักพอดี ช่วงสงกรานต์จึงอดเสียดายไม่ได้ ที่ไม่ได้ยินเพลงนี้เปิดท่ามกลางบรรยากาศคนเต้นในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ ว่ากันว่าดีเจนุ้ยได้ผันตัวสู่วงการ TikTok อย่างเป็นทางการ เพราะใครที่ตาม Account TikTok ของดีเจนุ้ยหรือแม้แต่ตาม Instagram ของดีเจนุ้ยก็จะได้เห็นทั้งคลิปและภาพถ่ายที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้เราได้อยู่เสมอและบ่อยมากๆค่ะ อาจสืบเนื่องมาจากช่วงโควิด -19 ระบาดหนักในช่วงก่อน ส่งผลให้ดีเจนุ้ยต้องกักตัว 14 วัน หลังจากได้ร่วมงานกับแมทธิวดีน และพบว่าแมทธิวติดเชื้อโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมานั้น แต่ว่าตอนนี้แมทธิวไม่พบเชื้อในร่างกายแล้วนะคะ ส่วนทางด้านดีเจนุ้ยเองผลตรวจออกมาก็ไม่พบเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในช่วงที่ต้องกักตัวทำให้ดีเจนุ้ยต้องยกเลิกงานต่างๆ เพื่อมากักตัวดูอาการอยู่ที่บ้าน และอาจส่งผลให้ดีเจนุ้ยเริ่มผันตัวเข้าสู่วงการ TikTok ในช่วงว่างจากการกักตัวนั่นเองค่ะหรือในช่วงที่ประเทศไทยของเราเริ่มล็อกดาวน์จากการระบาดเชื้ออย่างหนักอยู่ช่วงหนึ่งทำให้แต่ละคนต้อง work from home กันส่วนใหญ่ ศิลปินดาราคนดังในช่วงนั้นเริ่มมาเล่นแอปพลิเคชันสุดฮิตแอป TikTok กันมากขึ้น จนส่งผลให้ดาราหลายๆคนกลายเป็นดาว TikTok ในช่วงเวลาสั้นๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อดีเจนุ้ยที่หลายๆ คนพูดถึงอย่างแน่นอน แถมหลังๆนี้ดีเจนุ้ยยังชวนเพื่อนฝูงในวงการมาร่วมถ่ายคลิปสร้างความสุขให้แฟนๆ ได้ชมกันบ่อยๆ อีกด้วย ใครอยากผ่อนคลายกับคลิปน่ารักน่ารักจากดีเจนุ้ยสามารถเข้าไปติดตามตามช่องทางต่างๆของดีเจนุ้ยได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน TikTok ID DJ_นุ้ยหรือ Instagram DJ นุ้ยและอีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube Channel DJ นุ้ยได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่เหงาและมีแต่เสียงหัวเราะแน่นอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สิงดำเฮ็ดหยังนั่น
แต่งหน้า
ฉันสิบอกพ่อเธอว่าเธอเป็นกระเทย
อย่าบอกพ่อฮักยาย
ฉันสิบอก
ถ้าเธอบอกฉันกี่บอกพ่อเธอกันว่าเธอใส่เสื้อใน
เออสันบ่บอก
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.